ปิดท้ายกันด้วยความสวยงามโลกใต้ทะเลเกาะสิมิลันค่ะพบเต่าตะหนุแล้วก็ ฝูงปลาว่ายน้ำอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวไปที่พังงานะคะเป็นไงนักท่องเที่ยวก็ไปกันต่อเนื่องเพราะช่วงอากาศร้อน
ครับ
หนีร้อนไปพึ่งเย็นก็ต้องลงน้ำอย่างนี้แหละไกด์นำเที่ยวบริษัทเช็คอินอันดามันนะคะก็ถ่ายรูปเต่าตะหนุปลาปลากระเป้าแล้วก็ฝูงปลากระมงนะคะอันนี้คือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ลงไปเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ สวยจัง อืม โอ้ โฮใสมากสวยมาก
สวยมากคือเหมือน เหมือนไม่ใช่ภาพจริงอะ
เออเหมือนเป็นภาพในแบบเออ
เหมือนภาพจากสารคดีแต่นี่คือภาพจริงค่ะว่ายอวดชมแก่นักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำแบบตื้นซึ่งนักท่องเที่ยวอุ้ยพากันตื่นเต้นประทับใจนี่เป็นไงเต่าตะหนุ
ครับ อื้อฮือ
สวยงามมากๆภาพ
น้องมีความสุขเนาะ
อันนี้เป็นอยู่ระยะห่างเพียงไม่กี่เมตรเองนะคะที่เห็นใกล้ๆกันแบบนี้นะคะบริเวณจุดดำน้ำเกาะหกหมู่เกาะสิมิลันนะคะจังหวัดพังงาจุดนี้มีโอกาสเจอเต่าตะหนุได้บ่อยครั้งนะคะแล้วก็ยังมีดอกไม้ทะเลกับปลาสวยงามก็สามารถเห็นฝูงปลาหลากหลายชนิดด้วยคุณชนาทิพย์นะคะเป็นผู้จัดการบริษัทเช็คอินอันดามันก็กล่าวนะคะบอกว่าการที่นักท่องเที่ยวได้ไปชมความสวยงามใต้ท้องทะเลอันดามันในหมู่เกาะสิมิลันถือเป็นความโชคดีมากสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ได้เห็นนะคะเห็นไหม
ครับ สวยมากปลาเยอะมาก
สัตว์ สวยงามถ่ายออกมาได้สวยเหมือนไม่ใช่นักท่องเที่ยวถ่ายนะแต่จริงๆนี่คือภาพธรรมชาติที่เห็นจริงๆนะคะโดยได้การได้พบเห็นเต่าตะหนุในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะเพราะว่ายืนยันได้ว่าใต้ท้องทะเลยังมีความสมบูรณ์นะคะสัตว์หายากหลายชนิดเริ่มกลับมาอาศัยและหากินรอบๆหมู่เกาะสิมิลันมากขึ้นใครที่นิยมชมชอบนะคะไปเที่ยวกันได้นะคะได้เห็นภาพสวยงามแบบนี้ด้วยตาตนเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าประสบความสำเร็จแหละนะคะเป็นไง
ครับ อืม ครับ อือฮึ พี่พี่ชอบตอนที่ดำน้ำลงไปแล้วแบบสีแบบตัดแบบสีฟ้าตัดสีน้ำเงินอะเหมือนไล่เฉดสีอะซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆนะอืม
ค่ะ สวยงาม ใช่ต้องได้เห็นเองกับตาภาพที่เห็นที่ว่าเห็นนี่สวยแล้วนะคะเห็นลงไปเห็นเองกับตาอันนี้สวยจริงๆใครที่ชอบก็ไปได้โอ้โหนี่โชคดีมากเห็นไหมใกล้ชิดสุดๆแต่อย่าไปทำลายธรรมชาตินะคะเที่ยวเขาจะมีวิธีการสอนอยู่วิธีการไหว้อะไรไม่ให้ไปโดนดอกไม้อังบันอาพวกนี้นะคะอนุรักษ์กันไว้จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ต่อไปนะคะ
จริงครับ โอ้โฮ อืม ครับ อ่าอย่าไปชนปะการังอะไรพวกนี้เออ ครับผมนะฮะคุณผู้ชมน้องแคนดี้ครับไปดูอะไรน่ารักน่ารักกันบ้าง
นี่ไง
อ่าเอาน่ารัก
เอ้ย
อ้าวไปดูน้องน่ารักอีกหน่อยหนึ่งอ่านะกับแมวน้ำแสนรู้กันครับผมนะอุ้ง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 นะที่จังหวัดตรังนั่นเองนะครับไปที่
ค่ะ อุ๋ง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 
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังนะฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะน้องฮะดูน้องฮะ โอ้โหละฮุกโอั
น่าร ก
้
โอ้แล้วหูใกล้อ่ะ
โอ้ฉลาดมากเลยอ่ะ
ค่ะ
นะครับนะอ้าวนี่เป็นภาพน่ารักน่ารักนะที่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังเนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับไปเที่ยวกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ฮะคุณผู้ชมฮะไปชมโชว์แมวน้ำแสนรู้นะฮะถึงวันละสี่รอบเลยนะรอบเช้าสองรอบรอบบ่ายสองรอบนะจากปกติเนี่ยเขาโชว์แค่วันละสองรอบเท่านั้นนะครับมีเจ้าเปี้ยวนะฮะกับเจ้าตัวเล็กนะฮะเป็นแมวน้ำเพศเมียนะครับอายุสิบเก้าปีที่เมื่อกี้เราเห็นนะฮะอ่ากำลังโชว์อยู่นะฮะมียกคลีบขึ้นมาสวัสดีนะฮะทำท่าเขินอายการเดินแบบแมวน้ำพิการนี่ครับมีมีตุ๊กตาอยู่บน
ค่ะ อืม เออยกน้องยกน้องโชว์ยกน้องเอ
เออยกน้องยกน้องอ่า
อเก่งค่ะ
เอาไปหาพี่เลี้ยงนะฮะถึงไหมครับ
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
ถึงไหมครับ
ถึงไหมถึงโอ้โหเก่งมากค่ะ
โอ้โหเก่งมาก นะฮะเรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเยอะมากน้องแคนดี้แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากเลยนะพี่เลี้ยงก็จะให้เจ้าอุ๋งอุ๋งเนี่ยเอามาโชว์ความสามารถนะครับจากเดิมเนี่ยปกติรอบละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะตอนนี้เหลือเพียงแค่ประมาณรอบละ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อไม่ให้น้อนเนี่ยเหนื่อยและก็ร้อนเกินไปนะคือต้องเอาถูกต้องนะฮะเมื่อจบโชว์เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวเวลาเขาชอบเนี่ยเขาก็จะโยนธนบัตรลงไปในน้ำอ่าเป็นเหมือนเป็นรางวัลให้กับแมวน้ำนะฮะ
อืม ค่ะค่ะเซฟน้องหน่อยค่ะ อ๋อเหรอ ค่ะ
นะแล้วก็แมวน้ำเนี่ยปกติเขาต้องช่วยกันคาบธนบัตรเนี่ยมาให้กับพี่เลี้ยงนะครับ
อืม
รอบละไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่รอบสุดท้ายครับน้อนเหนื่อยครับคือคาบมาได้แป๊บหนึ่งน้อนคาบมาได้แป๊บหนึ่งน้อนกระโดดลงน้ำแล้ว
โอ้ยค่ะ อืม ไปละพอละ
พอละหมดแรงแล้วนะพี่เลี้ยงก็เลยต้องลง
นี่ไงนี่ไง
คีบเองนี่นี่เนี่ย
นี่อ๋อเขาจะจะให้แบบนี้นะคะถือเป็นเงินรางวัลให้น้องได้อ่าได้คาบเอง
อ่าเขาเขาจะโยนงี้เขาจะโยนงี้อ่า ถูกต้อง
น่ารักมากเลย
นะครับแล้วยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
น้อนเนี่ยจะได้ทิปเป็นพิเศษนะถึงวันละ หนึ่งพันสองร้อยถึง
โอ
หนึ่งพันห้าร้อยนะ
้ ทำอะไรได้ดีกว่าเราอีกนะ
อ่าเยอะเยอะมากเลยนี่ฮะน้องโอ้ยฉลาดมากเลยนะ
<laughs> โอ้ฉลาดเลยค่ะ
เออ จะไปคาบแบงค์ไปให้พี่เลี้ยงนะครับนี่ฮะน่ารักมากเลยนะฮะซึ่งคุณภากรนะครับนักวิชาการประมงนะท่านก็เล่าว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวน้องแคนดี้
อ่า ค่ะ
มามากกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็แมวน้ำที่โชว์อยู่ตอนนี้มีสองตัวนะฮะก็คือน้องเปรี้ยวแล้วก็น้องตัวเล็กนะส่วนตัวเสริมก็คือน้องป๊อปนะฮะเอามาเป็นไฮไลท์คือให้น้องเนี่ยมาช่วยเก็บทิปเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อื
อ่าเก็บทิปนะส่วนความสามารถของน้องเปรี้ยวเนี่ยโชว์ได้ดีที่สุดคือการประคองไม้พร้อมกับลูกบอลนะซึ่งเป็นท่ายากต้องใช้สมาธิเยอะมากเลย
ม ค่ะ แต่น้องทำได้ดี
อืมเก่งมากเลยนะครับ
นะคะปรบมือให้รัวๆเลยนะคะ
อืม